ดู เจี๊ยบต้องลงใครรับอ่ะใครรับ
ดึงไปนะแหมมีดมึงเยอะก็ตก เอาดึงมาเลยดึงขวดมา
ขณะที่ดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พวกเราดูเจ้เล้งกันเยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกดเลย ดูเสร็จอย่าลืมเพื่อนๆจะได้เห็นกัน ถือไว้แป๊บ ถือไว้แป๊บ มือใช้กัน ถึงแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะอ๋อเจอกันพอดีสวัสดีค่ะ เอ๊ะ คนละบ้านใช่ไหมคะ บ้านถั่วแปบไหมคะ ไม่ใช่ อันนี้ก็พี่น้องเขานะคะบ้านนี้ เดี๋ยวเราไปเอาหน่อไม้ก่อน
ไม่ถึงร้อยแม่
วันนี้มีกี่ขวด
ไม่ถึง100 ขวดเพิ่งมาส่ง
ไม่เอาเยอะ ลูกน้องกูเจ๊งหมดแล้วมันไม่มีตังค์
แม่หนูอาย
ห่านถุงเท่าไหร่
20 บาท
อย่าถ่ายไม่ถ่ายหน้าค่ะเขาไม่ถ่ายหน้า
หนูอาย
เอา
กี่ขวดจ๊ะ
เอาหมดเนี่ยค่ะ
อ่ะพ่อหนุ่ม
เลี้ยงบ้านนี้หน่อไม้ดองเขาไม่เหม็นค่ะเขาไม่เหม็นนะคะซื้อค่ะ
เลย
แบงค์สวยใช่ไหม
คนสวย
อ้าวบอกแบงค์สวยหรือคนสวยแบงค์สวย
คนสวยปิ๊งเลยอันนี้ใส่ถ่านไหมคะ
ธรรมดาจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะมาก็มีคนมาเหมาเขาเหมือนกัน แต่ปีนี้น้ำเยอะ
ใช่
ดูรู้
เดี๋ยวหนูต่อว่า
เห็นไหมมีแต่น้ำเนื้อนิดเดียว ทุกปีเขาใส่มาแน่นเลยค่ะ
ใส่ถุงถ่านเลยจ้ะ
แต่ค่ะหน่อไม้เขาเก็บเป็นปีก็ไม่เหม็นกลิ่นหน่อไม้ดองนะคะ ไม่เหม็นค่ะ
ค่ะ
เท่าไม่ได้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 
นานๆทีให้
ไม่ได้ไม่ได้ เอาต้องเอาต้องเอาสักเท่าไหร่เนี่ย
ขอบคุณมากไม่เป็นไรแค่นั้นนะคะแค่นี้
ขอบคุณนะคะ อร่อยที่สุดเนี่ยมะพร้าวเขาเองเห็นไหมฮะมะพร้าวเขาเอง ตรงนี้กี่ไร่คะเนี่ย
นิดเดียวค่ะ
เหรอดีจังเลยค่ะขอบคุณนะคะค่ะ อร่อยสุดกันนี่ต้องกินนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมฮะกินสิเนี่ยกินเลยหยิบกินทุกคนกินมากินก่อนปะ
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
มึงเอาอยู่แล้วมาเข้ามาเข้ามา
ของหวานยังไม่กินใช่ไหมกินของคาวก่อน
อร่อยจริงอร่อยจริงกินเลย
กินเลยครับผม
อืมอร่อยอร่อย
จะไปหาป้า
ตัวเล็กๆกำลัง
นี่อร่อย
อืม
คือถั่วมันน่ะเขาทำเองไม่ได้ที่ซื้อตามตลาด ถั่วพวกนี้จะเป็นเม็ดเม็ดกินแล้วมันไม่เข้ากันนั่นนี่มะพร้าวเขาขูดเอง
อร่อยจริง อร่อยจริง
แล้วซื้อมาให้เจ๊กินเลยตรงเพราะเดี๋ยวเรากินอย่างอื่นไม่ลง
โอ้
นี่กินนมหวานแล้วจะจอดค่ะ วันนี้ตั้งใจจะกินหลายอย่างพุงปิ้นอีกแล้ว เจ๊ก็ว่าอ้วนไวผอมไว พอจะผอมจะต้องจะกินแต่ข้าวต้ม กินข้าวต้ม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 ทุกวันเดี๋ยวพุงมันยุบเองค่ะ กินน้ำเยอะๆกินน้ำชาวันหนึ่งน้ำ3 ลิตรเลย กินแล้วหยุดไม่ได้นะจริงๆแล้วเจ๊กินเลยนะเจ๊ไม่ต้องรอเดี๋ยวไว้มันนานมันบูดนี่เขาต้องแช่ตู้เย็นเพราะว่า
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้อง
มาข้าวเขาไม่ได้ใส่ยาเขาไม่น่าหรอกเจ๊กินเจ๊ไม่ค่อยได้กินพวกนี้มากินตลอด มะพร้าวนี่เขาไม่ใส่ยากันบูดนะคะแล้วมะพร้าวเขาไม่ได้แช่น้ำเขาเป็นมะพร้าวมาปอกเอง เขาปอกเองค่ะปอกมะพร้าวแล้วขูดเองเพราะนั้น มีตังก็ซื้อไม่มีนะคะมันมีที่นี่เจ้าเดียวในประเทศไทย อยู่ซอยเจริญสุขวิทยาเดี๋ยวบอกเบอร์ทุกคนตัวละ2 บาท 081 636 3067 081 636 3067 นี่พอดีคุณเล็กเข้ามาด้วยเจ้เล้งตั้งใจจะสั่งให้เขากินเพราะว่าตัวเจ้เล้งกินของหวานเดี๋ยวเจ้เล้งจอดจริงๆวันนี้ก๋วยเตี๋ยวซอย12ก็อร่อยแต่ว่าวันนี้เจ้เล้งอยากกินคุณป้ากัน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีเจ๊สบายดีไหมโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไอ้ถุงน้ำออกมาเพราะทำงานเยอะอันนี้เจ้าแท้ในกุย คนนี้กิน รสเด็ดเผ็ดมัน
จ๊ะเอ๋เจ๊กินอิ่มๆนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวสบายดีไหมคะ
สบายดี
มากินเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้มาซื้ออะไร
เช้านี้
อ๋อ
ตอนนี้แหละเล็กลงมาหน่อยเนาะ
เล็กเหรอ มันบวมบวมขึ้นขึ้นลงลงค่ะ
ไม่บวมไม่บวม
ไม่เล็กไม่เล็ก
คืนนี้หนูก็ฟังทุกวัน
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วจ้า
เตรียม อุปกรณ์ให้พร้อมเราสองอันไม่เป็นไรหยิบไปเถอะ เด็กสมัยก่อนต้องวัดนะต้องสีเดียวกัน
ใช่
กินเลย
ชอบแน่นะ เติมพริกมาให้ กินชามีแล้วน่าจะหลับแล้ว
เดี๋ยวอะไร
นี่เป็น signature ของที่นี่
เขาเจือเขาเจือ
ฮะ
เขาเจือ ไอ้หนุ่มผมยาวอ่ะผู้ชายหนุ่มผมยาวอ่ะ
ว่า
พอๆกัน
นี่ก็ใช้ได้
อืม
กินเลย เจ๊แกก่อน
ให้กินหมี่แห้งดูไม่เคยกิน
โอ้ ไม่เคย
เออลองดูเค็มหวานแล้วนะ
ได้ อ่ะไม่ต้องปรุงนะ น่ากิน อันนี้บะหมี่ของเขาเองนะคะ เนี่ย
อืม
บะหมี่อย่างเงี้ยจะอร่อยดูรู้เลยเพราะว่าหมี่แห้งเนี่ยมันไม่ใช่แห้งเกินไปมันต้องมีน้ำขลุกขลิกนะคะมันถึงอร่อยอันนี้สุดยอด
จ้ามาแล้วเขาให้เรียบร้อยเลยวันนี้
เนี่ย โอ้ยขอบคุณค่ะดีเลย
จ้า
จะได้มีความสุข
เต็มโต๊ะ
สามไม่กินอย่างอื่นอย่ามากินเนี่ย จริงๆถ้าไม่กินเผ็ดไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
ไม่ได้ไปไหนด้วยไปนู่น
นี่ พริกลวก
พริกนี่แหละ
กินเลยเจ๊
ค่ะ
กินไอ้นี่ก่อนนี่อร่อย อร่อยจริงมีกรอบก็อร่อย มีกรอบบ้านนี้อร่อย
อืมน่ากินมาก อืม
ยังไม่เจอตาน้ำเลย ในกิติบอกน้ำเต็ม
เต็มตรงไหน
แม่สวัสดีครับ
เอ้ย ยังไม่เจอตาน้ำอีกเหรอ
นู่นมันอยู่เหลี่ยมนู่นแม่
ฮะ
เนี่ยวันนี้มันทำไม่ค่อยได้ทีหลัง
อะไรนะ อะไรนะ
มันทำไม่ค่อยได้ทีหลังนี่
ฝนตกอย่าเพิ่งทำ
ฝนตก เนี่ยผมจะเว้นตัวนี้เข้ามาถึงบอกแม่เนี่ยจะเว้นตัวนี้เข้ามาเนี่ยบอมจะเหลือไม่เท่าไหร่นะ
เป็นตัวไหน
เว้นตัวนี้แม่ตัวไอ้หลั
จริงๆไม่ลึกต้องลึกกว่านี้คูณ 3อ่ะ
บดินข้างบนนะแม่
อันนี้มันสูงไปเจี๊ยบเดี๋ยวก็ทลายลงมา
เดี๋ยวมันออกมาใส่นี่แม่ เอามาใส่ตรงที่เราจะปิดปากตอนไอ้เวลาความลึกมันลึก
มันสูงไป
ครับ
เพราะเราขุดจริงไม่เท่าไหร่เนี่ยใช่ไหม
ครับ
เราขุดจริงแค่ไหนเจี๊ยบ
เนี่ยแค่นี้แม่
แค่นี้เอง
เนี่ย
ถึง5 เมตรกว่าไม่ถึง
เราจะเว้นชั้นไว้รองรับตัวนี้ชั้น
เรายังขุดไม่ถึง5 เมตรเลยนี่ใช่ไหม
ตอนนี้มันไปตอนนี้มันได้8 เมตรแม่
ถึงเหรอไม่ถึงหรอกข้างในไม่ถึง
ครับเดี๋ยวมันจะต้องเว้นตัวนี้ เว้นแค่นี้แม่เราซับตรงนี้ลึกข้างในนี่ บ่อมันก็จะเหลือแค่
ฮะ
บ่อมันเหลือแค่20คนบ่อมันเหลือแค่20ความฝั่ง เหลือแค่20 เมตรเองเพราะมันต้องเว้นตัวนี้ไว้เว้นสองข้างรอบด้านเลยเว้นแค่เว้นออกมาเมตรนึง
พอ ต้องเอาเตี้ยลงมาอย่างนี้ไม่ได้
ชึบ ครับ นี่ผมว่าจะไว้ใส่รูนี่เวลาเราขุดลึก
อย่างนี้ฝนทลายก็ปรุง
ครับ
มันสูงไปพวกเนี้ย สูงนี้ไม่ได้มั้งเอาไม่อยู่มั้ง
แต่ธรรมดามันเป็นดินเดิมก็อยู่นะแม่แบบบ่อนู่น
นี่ไม่ใช่ดินเดิมเนี่ย
อันนี้ดินเดิมแม่ดินเดิมหมดเลย
ดินเดิมคือเท่านี้เลยเหรอ
ใช่แม่ดินเดิมหมด นู่นเรามาแต่งหนามันเฉยๆดินเดิมทั้งหมดเลยเนี่ย
แต่เรายังไม่มีตาน้ำเลยเนี่ย
ครับมันต้องลงไปอีกประมาณ2 เมตรนะแม่ถึงที่หลุมนู่นที่ผมเจาะไว้อะ2 เมตร
ถึงไหม
ถึง อีก2 เมตรอันนี้ว่ามันต้องไหลชั้นนี้ก่อนเพราะเราเจาะถึงน้ำเลยไม่ได้มันดูดน้ำมาก
จะทำงานลำบาก
ทำงานลำบากแต่มันแฉะ
โอ้กว้างมากนะบ่อนี้ใหญ่กว่าที่นู่นอีกเนี่ย
ผิดจากลูกนู่นแค่งานเดียวเองแม่ลูกไหนแล้วอะลูกหน้าบ้านอะผมวัดแล้ว
เหรอ ทำไมใหญ่จังวะ ตกลงทุเรียนตัดได้ใช่ไหม
อีแถบนู่นผมตัดไว้แล้วเหลืออีก10 ฝลูกไม่ได้ตัดไอชุดไอทีข้างในอะที่ต้นมีลูกของลูกแม่ ผมตัดออกมาไว้กองไว้ที่นี้
อ๋อตัดไปแล้ว
เพราะว่ามันเข่าแต่ไอที่นั่นมีแม่ที่ยังไม่ตัดที่ให้ก้อยแม่ตัดอะ
ไป แล้วนอนเพิ่งตื่น กินเพิ่งอิ่มนอนเพิ่งตื่น เมื่อค
เอาไอ้มีดมาป่ะ
ืนนอนไม่ค่อยหลับ
เฮ้ยมีดเหล็กนี่
เดี๋ยวไปเอาไก่มาให้กินนะไก่กับผลไม้
เดี๋ยวแม่ตัดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะละ
ไม่ได้
มือเดียวได้มั้งแม่ถือ
มือเดียวได้ ลูกไหนลูกใหญ่
เนี่ยลูกตัดได้หมดเลยมาแต่ตัดที่ลูกนี้ก่อน
ไม่มีลูก
เดี๋ยวนะ
ไอ้ดึงไอ้นี่ทิ้งแล้ว
ดู
ทุเรียน
แต่จริงๆเรารับเองไม่ไหวเพราะหนามมันตำมือ
เดี๋ยวเราโหดนอกไป
เห็นเบาๆแต่รับไม่ได้ เห็นไหม โอ้โหสวยมากเลย
เขามี
ปัว ข้างบนมีไหม
แม่ปีนขึ้นไปเลย
กูไม่มีแรงวันนี้ไม่มีแรงไม่ได้วันนี้ง่วงนอน นี่ยังมึนๆอยู่เลย ยังอยากนอนต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง เมื่อคืนไม่ได้หลับ
อ๋อตก
ไม่ให้เด็กขึ้นละเจี๊ยบ
เด็กความสามารถมันมี
ดูเขารับ
มาดูเอาใครรับ
ผมรับไหม
อย่าไอสัตว์อย่า
ได้ปะล่ะ
ปีแรกรับเล่นกัน
รับไม่ได้กูปรับ500 กระแทกโดนหน่อย
คืนนะ
เลือดออกเนี่ยนิดนึง ตรึดเดียวตรึดเดียวเนี่ย
อะไรแม่
เปล่ากระแทกถูกน้ำนิดนึงให้เขาดู
อ๋อ
มันล้อเล่นไม่ได้เราไม่ใช่ชาวสวนเราได้แต่ปากสั่งเราเป็นเจ้าของสวนแต่เราไม่ใช่ชาวสวน มันก็จะคันๆแสบๆ เนาะนิ้วเขาต้องแน่นเห็นไหมเขาต้องเกี่ยวได้เราเกี่ยวไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
ตัดปุ๊บหล่น
ถูกไหม
คืนนึงแม่
พรุ่งนี้
อืม
ต้องนิ้วมือแน่นจริงไม่แน่นไม่ได้
มือต้องแข็งแรง นิ้วแข็งแรง
นั่นลูก
กำลังมึนๆเพิ่งตื่น ง่วงนอนไง
แม้ไปตลาดนะไม่มึนนะ
ไม่เมินเดิน ขึ้นรถอยากนอนต่อ
อุ้ยหวาดเสียว
อายบอกจะเอาเสื้อรับไง
ตะกี้บอกจะเสื้อรับนี่ว่าเดียว
ไอ้หนูเงยมองข้างบนลงลูก
ฉลับโดนหน้าพี่
เก็บกิ่งละ
เออ
หักกิ่งหักให้หนู
หักเลย
เอา
เอาละครับ
เอา
จุ๊บจุ๊บนี่
ไม่ใช่ฝีมือไม่ได้นะ
มืออาชีพ
เอาเองขึ้นไปลูก
ข้างบนอีกลูกหนึ่ง นี่อีกลูก
เอาเองเอาไอ้บันไดมันลงมาบันไดแตะนี่แล้วขึ้นไปเสียบกิ่งนี่ก่อน เอาหมูก่อนอันนี้หมูหน่อย
ก็จะได้แต่ละลูก
เอาหมูก่อน
ยังมีต้นอื่นอีกไหมหรือต้นเดียว
มันมีเหลืออยู่นู่นแม่แต่มันยังไม่แก่เหลือตัวละอีก6-7 ลูกกันแต่ยังไม่แก่มันยังเนื้อมัน
มึงล่อยกูมาบ่อยๆ
ก็นับรวมอ่ะแต่ว่าตัดนิดเดียว
ประมาณวันที่5 ที่ 6นะเอาอีก
โอ้ยวันนั้นขับเล็กซัสมาเอาทุเรียน4 ลูก
จะคุ้มค่าน้ำมันไหม
ไม่โค้ง
ขับมาคนเดียวมาคนเดียวเลยมาทุเรียน4 ลูก
นั้นหลับ
ไม่ได้เตี้ยกว่า
หลับ
โอ้
หลับหลับไว้
เอาบันไดต่อเลยเหรอ
เดี๋ยวไว้
หันหน้าทางนู้นเนี่ยมีกินน้ำตีนเลย
เอาบันไดต่อเลยเหรอ
ไอ้เจี๊ยบ
โอ้
กูต้องใช้มึงอีกนานนะ
ไอ้ย่า
นะเดี๋ยวจะให้มันขึ้นหนึ่งไง นี่
พลาดเลย
คำบนก้านไงก้านนุชบนก้านบน
เดี๋ยวมึงดึงไว้นะมึงดึงออมแขนละสองมือเลยมือเดียวดึงไม่อยู่หรอก ไม่ต้องจับไว้แล้วดึงอะไรนั่นมึงพ้นไปแล้วมึงจับขวดทุเรียนเลย
อ๋ออยู่เอาอยู่
เอาไป
โอ้
ตัวเขาเบาอยู่
เจี๊ยบต้องลงใครรับอ่ะใครรับ
เอามึงโน้มแล้วดึงมาดึงมาก็มืออย่าทิ้งนะ
พี่ถอดเสื้อ
เขาจะฉีกเลยแม่เขาฉีกก้านเลย
ฉีกมาฉีกมา มึงไปทางผิดอ่ะมันดันลงไปทางนี้ ตัวจะอยู่ทางนี้
ไม่ถนัด
อันนั้นมันจะเอื้อมได้แล้วตะแคงนอนมอบ
เอามือออกก่อนได้ไหม
ขึ้นกิ่งไม่ได้ขึ้นกิ่งไปเลย
มันอยู่ได้ละมันอยู่ได้ละมันอยู่ได้ละ
แล้วโน้มตัวไปมึงดึงกิ่งไว้นะแม่
ระวังเด้อ
โอ
มีดมึงเดี๋ยวก็ต้ก
โอ
เอาดึงมาเลยดึงขวดมา
้
จับขวดทุเรียนข้างบน ดึงหาตัวค่อยๆดึงนะเอายกขึ้น
โอ
อย่าทิ้งนะ
้ มันติดมันติดมันติดข้างล่าง โอ้
เอา ยกมา อย่าปล่อยมือนะ ติดกิ่งเอาอีกนิดนึง
เออ
โอ้
เอา
เยี่ยม
สุดยอด
เห็นไหมระวังมีดนะแม่ไอ้มือมีดไปวางไม่ได้
กอดไว้กอดไว้
มึงจับไม้ไผ่ไปด้วยไอ้มือ
กอดไว้กอดไว้
กันไว้กันไว้รับไม่ได้นะ
น่ะไอ้ ไม้ไผ่น่ะ ไม้ไผ่ที่มัดมีดอะ เออไม่อันตรายมึงมีดมึงเคาะเนื้อมึงครบนะเอามา
อ่า
หย่อนมาอีก
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหอันนี้จริงจังนะคะเนี่ย
ไอ้หนูมา
อ่ะไป
ลูกใหญ่ด้วย
เอา
มา
ปึ๊บ
โยนป๊บอื้อหือ
โอ้โหนี่หล่นเสียใจเลยนี่ลูกเบ้อเร่อเลย
โอ้โห
ลูกมันเริ่ม
ลูกนี้ต้องอร่อยมากเลยเนี่ย
เต็มแล้วครับไม่ต้องจอง
ฮะ
เต็มหมดแล้วครับไม่ต้องจอง
เต็มมาแล้วไม่ต้อง
มีคนจองมาเหรอ
ไม่คนอยากกิน
มีจองได้จองได้ยังไม่ได้ขายใคร
อ้าวเดี๋ยวก็ไม่มีกินอีกอ่ะ
แม่เอาลูกเดียวพอกินอะไรหมดนี้ เอาเงินบ้างสิไม่ได้เงินเลยเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยอันนี้นี่ถ้าไม่ใช่เจ๊เล้งเนี่ยเจี๊ยบเอาตังค์ที่ไหนซื้อปุ๋ยเจี๊ยบรู้เนี่ย
ผมปล่อยเป็นธรรมชาติครับ
ฮะ
ไอเดินไปหากินที่ร้าน
<laughs>
ลูกละ2,000
เพราะจริงๆนี่ถ้าไม่ใช่เจ๊เล้งนี่อยู่ไม่ได้นะเจี๊ยบอยู่ได้ไหม
ด่าไหม
ถ้าเป็นเจี๊ยบนี่ล่มสลายไปแล้วนะ
ลงทุนเงินเยอะ
หมดไปกี่ร้อยล่ะมึงรู้นี่
ลง
ใช่ไหม
ลงทุนมาก
เยอะแล้วเจ๊เล้งเป็นออร์แกนิกจริงก็คือในเนี้ย200กว่าเกือบ300แล้วก็เจ๊เล้งแบบไม่ใส่ยาจริงๆคือไม่สนใจไง คือพวกนี้กินเสร็จไม่ป่วยไม่ร้อนใน มีอีกใช่ไหมตรงไหนหรือหมดละ
หมดแล้วแม่นั่นเหลือแต่อ่อนผมตัดไว้ที่บ้านอีก
ไป ทุเรียนสวยนะคะอันนี้แก่จัดลูกหนึ่งเนี่ยน้ำหนักหายไปกิโลกว่า เพราะ 97% เลยอันนี้ มีสุกคาต้นไหม
ไม่มีเลยแม่
ถ้าแม่บอกให้มันเอาถุงมาเก็บ
ไปเก็บมาไอ้เหี้ยเอาเก็บถุงให้มันหน่อยมาเอาถุงมาคืนแล้วเจี๊ยบด่ามันเห็นไหม มาถุงมาคืนมึงด่าอะไรกูล่ะกูถึกคืนมึงนะเนี่ย เจ้เล้งขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามดูเจ้เล้งทุกคลิปทุกตอนก็ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆเลยก็จะมีตอนนู้นตอนนี้ตลอดเวลาการได้ทำได้พูดให้คุณฟังมันเป็นความสุขส่วนหนึ่งที่เจ้เล้งมีนั่นไงติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ